สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของเซตนะคะ ซึ่งโดยบทเรียนวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงแผนภาพเวนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ แผนภาพเวนนะคะ เขียนแทนด้วยเอกภพสัมพัทธ์ สัญลักษณ์ก็คือตัว U นะคะ ด้วยรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือรูปปิดใดๆนะคะ แบบนี้ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่เป็นรูปปิดนะคะ แทนด้วยเอกภพสัมพัทธ์แทนเป็นตัว U นะคะ U ตัวพิมพ์ใหญ่ จากนั้นเขียนแทนเซตอื่นๆ ซึ่งเป็นสับเซตของ U ด้วยวงกลมวงรีหรือรูปปิดใดๆ อาจจะเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะรีๆหน่อยแบบนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งเราจะเรียกการเขียนแผนภาพแสดงเซตในลักษณะนี้ว่าแผนภาพเวนนะคะ โดยแผนภาพเวนนะคะ แสดงเซตจะแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคะ ก็คือแบบเซตสองเซต แล้วก็แบบเซตสามเซตนะคะ ถ้าสองเซตก็คือจะมีวงกลมทั้งหมดสองวงนะคะ ถ้าสามเซตจะมีวงกลมทั้งหมดสามวงนะคะ ก็คือแบบนี้ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ u u ตัวนี้ก็คือเอกภพสัมพัทธ์นะคะ มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม จงเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์แสดงเซต A นะคะอ่ะตอนขั้นแรกก็คือ สร้างรูปปิดนะคะ ที่มีเอกภพสัมพัทธ์ตัว U อยู่ด้านในแบบนี้ จากนั้นสังเกตว่ามันจะมีแค่ตัว U กับตัว A ถูกไหมคะ แสดงว่าวงกลมเรามีกี่วงคะ วงเดียวก็คือวง A วง A ให้วงกลมวงนี้เป็นวง A โดยกำหนดตัวแปรไว้นะคะ เป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ ทีนี้เรามาดูว่า A เขาให้ว่าเซตของ หนึ่ง สาม แสดงว่าในวงกลม A มี หนึ่ง กับ สาม อยู่นะคะ หนึ่ง สาม จากนั้นมันจะมีตัวเลขที่เหลือที่อยู่ใน U มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ หนึ่ง กับ สาม อยู่ใน A แล้ว แสดงว่าตัวที่เหลือจะอยู่ด้านนอกวงกลมนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง มีแล้ว สอง มียัง ยังไม่มีใส่ไปค่ะ สาม มีแล้ว สี่ ยังไม่มีใส่ไปค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือ ห้า โอเค สอง สี่ ห้า นะคะ อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์ ส่วน หนึ่ง กับ สาม อยู่ใน A นะคะ ถัดมามาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะกำหนดให้ U มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม B มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง ห้า จงเขียนแผนภาพเวนแสดงเซต A และเซต B นะคะ จะเห็นว่าเซต A และเซต B นะคะ มีสมาชิกร่วมกันหรือเปล่าคะ มีไหมคะ มีก็คือ หนึ่ง นั่นเองค่ะ ขั้นแรกเรามาวาดภาพค่ะ มาวาดรูปปิดนะคะ รูปปิดของเอกภพสัมพัทธ์กำหนดให้เป็น U ทีนี้วงกลมถ้ามีสมาชิกร่วมกันแสดงว่าวงกลมของเราจะซ้อนทับกันนะคะ กำหนดให้เป็นวงกลม A และวงกลม B นะคะ ตัวที่มีสมาชิกร่วมกันคือ หนึ่ง ถูกไหมคะ แสดงว่า ตัวที่ซ้อนทับกันตรงนี้ก็คือจะเป็นค่ามีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ จากนั้น A มีหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีก็คือเลข สามค่ะ ตัว B มีหนึ่งแล้วที่เหลือจะเป็น สองและห้า จากนั้นเรามาสังเกตเอกเอกภพสัมพัทธ์ของเราด้วยนะคะ มันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งมีแล้ว สองมีแล้ว สามมีแล้ว สี่ยังไม่มี แสดงว่าสี่จะต้องใส่ไปด้วยนะคะ ในด้านนอกวงกลม แต่ว่าอยู่ในสี่เหลี่ยมนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมของเอกภพสัมพัทธ์ โอเคค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะกำหนดให้ U มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม B มีค่าเท่ากับเซตของ สอง ห้า จงเขียนแผนภาพเวนแสดงเซต A และเซต B นะคะ ขั้นแรกค่ะ วาดรูปปิดนะคะ มี U เป็นเอกภพสัมพัทธ์แบบนี้นะคะ สังเกตก่อนนะคะว่า A และ B มีสมาชิกร่วมกันหรือเปล่าคะ A เป็นหนึ่ง สาม B เป็นสอง ห้า ไม่มีตัวไหนซ้ำกันเลย แสดงว่าวงกลม A กับวงกลม B จะไม่ซ้อนทับกันนะคะ จะอยู่ห่างกันแบบนี้ อันนี้ให้เป็นวงกลม A อันนี้เป็นวงกลม B จากนั้นเรามาใส่ตัวเลขค่ะ A มีสมาชิกเป็นหนึ่งและสาม ก็ใส่หนึ่งและสามเข้าไป B มีสมาชิกเป็น สอง และห้าก็ใส่สอง และห้าลงไป เรามาดูเอกภพสัมพัทธ์ของเราค่ะ ตัว U ตัว U มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไม่มี สี่ อยู่ใน เอกภพสัมพัทธ์นะคะ อยู่นอกวงกลมค่ะ แต่ว่าอยู่ในสี่เหลี่ยมปิดนี้นะคะ โอเคค่ะ ถัดมามาดูตัวอย่างที่สี่กันค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะกำหนดให้ U นะคะมีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม B มีค่าเท่ากับเซตของ สาม จงเขียนแผนภาพเวนแสดงเซต A และเซต B ค่ะ ขั้นแรก วาดรูปปิดนะคะ มี U เป็นเอกภพสัมพัทธ์ สังเกต A และ B มีสมาชิกร่วมกันไหมคะ มีค่ะ แสดงว่าสมาชิกทุกตัวสังเกตว่า B มีอยู่แค่ตัวเดียว A มีสองตัว สมาชิกทุกตัวของเซต B เป็นสมาชิกของเซต A ถูกไหมคะ แสดงว่า B จะต้องอยู่ด้านในวงกลม A นะคะ วงกลม B ถัดมา วงกลม A เพราะว่าสมาชิกทุกตัวของเซต B เลขสามอยู่ใน A หมดเลยนะคะ ก็เลยต้องมีวงกลมแบบนี้ จากนั้น B ของเราก็คือ สาม เอามาใส่ในวงกลม B A ของเรามีหนึ่งและสาม สามมีแล้วถูกไหมคะ อยู่ในวงกลม A ก็เหลือแต่หนึ่ง จากนั้น เอกภพสัมพัทธ์มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งมีแล้ว สองยังไม่มีใส่ไปค่ะ สามมีแล้ว สี่ยังไม่มีใส่ไปค่ะ ห้ายังไม่มีใส่ไปค่ะ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่ห้านะคะกำหนดให้ U มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม B มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม สังเกตก่อนนะคะ ว่าสมาชิกของเซต A และเซต B เป็นไงคะ เหมือนกันหรือเปล่า เหมือนกัน อ่ะ ขั้นแรก วาดรูปปิดค่ะ มี U เป็นเอกภพสัมพัทธ์นะคะ A กับ B มีสมาชิกเหมือนกันเลยค่ะ แสดงว่าวงกลม A กับวงกลม B เป็นไงคะ เซต A กับเซต B เป็นไงคะ เท่ากันนั่นเอง เท่ากัน แบบนี้ มีหนึ่งและสามเป็นสมาชิก ที่เหลือในเอกภพสัมพัทธ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมคะ มีหนึ่งแล้ว สองมีหรือยัง ยังไม่มีใส่ไปค่ะ สามมีแล้ว สี่ยังไม่มีใส่ไปค่ะ และห้ายังไม่มีใส่ไปค่ะ ตัวอย่างที่หกนะคะกำหนดแผนภาพให้มาดังนี้นะคะ จงหาจำนวนสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์ เอกภพสัมพัทธ์คือตัวนี้ถูกไหมคะ สิ่งที่อยู่ใน U ในสี่เหลี่ยมเนี่ยทั้งหมดเลย เขาถามหาจำนวนว่ามีกี่ตัวถูกไหมคะ แสดงว่าเราต้องนับทุกตัวเลยค่ะที่อยู่ในสี่เหลี่ยมนี้ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ตอบได้เลยค่ะ มีสิบสามตัวข้อนี้ ถัดมาข้อที่สองจำนวนสมาชิกของเซต A ก็ถามหาจำนวนอีกแล้วนะคะ สมาชิกเซต A คือวงกลม A ทั้งหมด แล้วก็นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คำตอบคือ หก ถัดมาข้อที่สาม สมาชิกสังเกตข้อสามข้อสองถามไม่เหมือนกันนะคะ ข้อสองถามหาจำนวน ข้อสามถามหาสมาชิกว่ามีอะไรบ้าง สมาชิกที่อยู่ทั้งเซต A และเซต B คือตรงนี้ถูกไหมคะ ตรงกลาง มีอะไร มีเลขอะไรบ้างคะ สอง ห้า เจ็ด ตรงนี้นะคะ สามตัวครบแล้ว ข้อที่สี่ สมาชิกที่ไม่อยู่ในเซต A และไม่อยู่ในเซต B สมาชิกที่ไม่อยู่ทั้งวงกลม A และวงกลม B คืออะไรคะ B x แปด ถูกไหมคะ ก็เติมไปได้เลยค่ะ B x แล้วก็แปด ถัดมานะคะ เรามาดูตัวอย่างที่เจ็ดกันต่อค่ะกำหนดให้ U มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปจนถึง สิบ นะคะ A มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า B มีค่าเท่ากับเซตของ สี่ ห้า หก เจ็ด และ C มีค่าเท่ากับเซตของ สาม ห้า เจ็ด แปด นะคะ จงเขียนแผนภาพเวนแสดงเซต A B C แสดงว่าวงกลมเรามีกี่วงคะ A B C สามวงแน่นอนนะคะ ขั้นแรกนะคะ สร้างรูปปิดค่ะ ซึ่งมี U นะคะ เป็นเอกภพสัมพัทธ์ โอเค วงกลมสามวง สังเกต A B และ C นะคะ จะมีจะมีสมาชิกร่วมกัน ตัวไหนเหมือนกันบ้างคะ หนึ่ง มีเหมือนกันไหมคะ ไม่มี สอง มีไหมคะ ไม่มี สามล่ะ สามมีแค่ A กับ C ถัดมา C C ก็มีแค่ A กับ B ห้าล่ะคะ ห้ามีทั้ง A B แล้วก็ C แสดงว่าตรงกลางนะคะ วงกลม เดี๋ยวเรามาสร้างรูปกันก่อน วงกลมวงที่หนึ่ง วงที่สอง และวงที่สามนะคะ วงกลมแรกให้เป็นตัว A วงกลมวงที่สองเป็นตัว B และวงกลมสุดท้ายเป็นตัว C นะคะ สมาชิกที่มีร่วมกันทั้งสามตัวเลยที่เหมือนกันคือเลข ห้าค่ะ แสดงว่าห้าต้องอยู่ตรงนี้ซ้อนทับกันทั้งสามวง ถัดมาเรามาดูสมาชิกที่มีร่วมกันระหว่าง A และ C นะคะ A และ C เรามาดูตัว A กับตัว C เทียบกันก่อน ตัวไหนเหมือนกันบ้าง หนึ่ง ไม่มี สอง ไม่มี สาม เจอแล้วหนึ่งตัว สี่ มีไหมคะ ไม่มี ห้า มีแล้วเมื่อกี้คือตรงนี้ เจ็ด ไม่มี แปด ไม่มี ตัวที่มีร่วมกันระหว่างวงกลม A กับวงกลมวงกลม C นั่นก็คือเลข สาม แสดงว่าเราต้องใส่ตรงนี้นะคะ ถัดมาเรามาดูวงกลม B กับวงกลม C บ้างค่ะ ตัวไหนที่มีสมาชิกร่วมกันบ้างคะ B กับ C สี่ ไม่มี ห้า มีแล้ว ใส่ไปแล้ว หก ไม่มี เจ็ด เจอแล้วค่ะ เจ็ด เจ็ด กับ เจ็ด นะคะ แสดงว่า เจ็ด ระหว่างวงกลม B กับวงกลม C มี เจ็ด อยู่ตรงนี้นะคะ ถัดมาวงกลม A กับ B มีตัวเลขไหนเหมือนกันบ้างคะ หนึ่ง ไม่มี สอง ไม่มี สาม ไม่มี สี่ สี่ นะคะ ใส่ตรงนี้ โอเค จากนั้นมันจะมีสมาชิกตัวที่เหลืออยู่ ของ A อันนี้ที่ครูขีดเอาไว้นะคะ คือครูเติมตัวเลขไปหมดแล้ว เหลือ A เหลือ หนึ่ง กับ สอง หนึ่ง กับ สอง B เหลือ หก ตัวเดียว และ C เหลือ แปด ตัวเดียว จากนั้นคิดว่าเสร็จหรือยังคะ สังเกตนะคะ เรายังมีตัว U นะคะ ก็คือเอกภพสัมพัทธ์ ซึ่งเรายังไม่ได้ใส่ข้อมูลไปถูกไหมคะ ตัว U ตัวนี้ หนึ่ง จนถึง สิบ หนึ่ง มีแล้ว สอง มีแล้ว สาม มีแล้ว สี่ มีแล้ว ห้า มีแล้ว หก มีแล้ว เจ็ด มีแล้ว แปด มีแล้ว เก้า มียังคะ ยัง เติมไปด้านนอกค่ะ สิบแล้วคะ ยัง เติมไปแบบนี้นะคะ โอเค ถัดมานะคะ มาดูตัวอย่างที่แปดกันค่ะ กำหนดให้ U นะคะ เป็นเซตของจำนวนนับ A มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด B มีค่าเท่ากับเซตของ สอง สี่ หก C มีค่าเท่ากับเซตของ หนึ่ง สาม ห้า จงเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ แสดงเซต A B C วงกลมของเราแน่นอนค่ะ มีสามวงแน่นอน แต่ก่อนจะวาดวงกลม เราต้องสร้างรูปปิดก่อนนะคะ เป็นสี่เหลี่ยม อาจจะผืนผ้าหรือจัตุรัสก็ได้นะคะ และมี U เป็นเอกภพสัมพัทธ์นะคะ จากนั้นก่อนที่เราจะวาดรูปเราต้องสังเกตโจทย์ก่อนนะคะ ตัว A มีตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงเลขเจ็ด เซต B มีค่าตั้งแต่สอง สี่ หก เซต C มีค่าตั้งแต่หนึ่ง สาม ห้า สังเกตว่าเซต C และเซต B เป็นไงคะ สมาชิกทุกตัวใน B และ C จะอยู่ใน A ไหมคะ อยู่ทุกตัว แสดงว่าวงกลมใหญ่ของเราจะเป็นวงกลม A แน่นอน และมีสมาชิก B กับ C อยู่ในวงกลม A แต่จะอยู่ยังไง เรามาดูเซต B กับเซต C นะคะ มันมีสมาชิกเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกัน แสดงว่าวงกลม B กับ C มันสามารถซ้อนทับกันไหมคะ ไม่แน่นอนนะคะ แสดงว่าต้องอยู่ห่างกัน อันนี้เป็น B อันนี้เป็น C จากนั้นมาเขียนสมาชิกกันค่ะ วงกลม เอาเราดู B ก่อน สอง สี่ หก แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ สอง สี่ หก วงกลม C หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า จากนั้นมาดู A ค่ะ วงกลมใหญ่ A หนึ่งมียัง มีแล้วค่ะ หนึ่งอยู่ในวงกลม A ถูกไหมคะ สองมีแล้ว สามมีแล้ว สี่มีแล้ว ห้ามีแล้ว หกมีแล้ว เหลือเลขอะไรคะ เจ็ด จากนั้นเมื่อเราได้วงกลมครบแล้ว เรามาสังเกตตัว U ของเรานะคะ เป็นเซตของจำนวนนับ จำนวนนับเรามีเยอะมากเลยถูกไหมคะ แสดงว่าเราอาจจะเห็นว่าด้านนอกตรงนี้นะคะ ก็มีค่าเท่ากับเซตของจำนวนนับนั่นเองค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องแผนภาพเวนนะคะ ตัวอย่างมีทั้งหมด แปด ตัวอย่างนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดนะคะจะอยู่ในหน้าที่ ยี่สิบ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อนะคะ มันจะมีอยู่ สาม ข้อใหญ่นะคะ ให้ทำทุกข้อเลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีความรู้ดีๆมาฝากพวกเราเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะ